เย้สวัสดีครับทุกคนผมแบงค์นะครับ ก็ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป trekking กันนะ ก็เป็นครั้งแรกของเราเลยนะ ก็จากที่ทุกคนได้ดูintro ของคลิปนี้ไปนะ เราก็มากับกล้องตัวนี้เลยทุกคน
Canon EOS R8 เป็น full frame ที่เบาที่สุดจากทาง Canon นะครับ
ซึ่งเป็นกล้องที่เราจะใช้ในการถ่ายทำเป็นกล้องหลักของทริปนี้เลย เรามากับเลนส์24-50 เป็นเลนส์ kit ของตัว R8 เลยนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ใช้เป็นกล้อง Canon EOS R8 ในการ vlog แล้วนะครับ ก็ที่เราจะมาลองกันในทริปนี้จริงๆนี่ก็คือเขาถ่ายเป็น 4K 60 frame rate ได้แบบไม่ crop นะครับ แล้วก็ถ่ายเป็น C-Log 3 ได้ ซึ่งทั้งคลิปในทริปนี้เนี่ยเราก็น่าจะถ่ายเป็น 4K ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของกล้องอย่างเต็มที่ แล้วก็ให้วิดีโอเนี่ยมันดูเป็นงาน craft มากขึ้นนะ อยากจะบอกว่าที่เราถืออยู่แล้วเนี่ยกล้องมันเบามากๆเว้ย กล้องมันตัวเล็ก แล้วก็ติดกับเลนส์ kit เนี่ยเบามากๆเลย ถือแบบสบายมากแล้วก็ภาพก็นิ่งมากนะครับ ไป เดี๋ยวทุกคนก็น่าจะพร้อมกันแล้วนะครับ ไปจุดเริ่มเดินกันดีกว่าครับไป ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเริ่มเดินแล้วนะทุกคน ข้างหน้านี่จะเป็นน้ำตกภูสอยดาวนะ แล้วก็นี่จะเป็นป้ายจุดเริ่มต้นของเรา ระยะทาง 6.5 กิโลเมตร ดูเหมือนน้อย แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ในการขึ้นไปข้างบนนะ ข้อดีแรกของเจ้า Canon EOS R8 ก็คือมันเบามากจริงๆ ไป เดี๋ยวเรามาลองดูไฟล์ที่ได้จากกล้องตัวนี้กัน แล้วก็มาดูกันว่าที่นี่ จะสักแค่ไหนกันเชียว ตอนนี้ก็เดินมาได้ประมาณ 15 นาทีนะฮะ เรามาเจอบันไดแรกแล้ว ทางเดินชัดมากเลยนะ เดินง่ายมาก วันนี้คนเยอะด้วย น่าจะไม่เหงา ไปขึ้นบันไดแรกกัน
เส้นทางพิชิตลานสนภูสอยดาว ถือเป็นหนึ่งเป้าหมายของผู้คนที่หลงใหลในธรรมชาติและก็หลงรักการเดินป่า ซึ่งจะต้องเดินเท้าเข้าป่าเป็นระยะทางประมาณ 7 กิโลเมตร และผ่านเนินสูงชันทั้งหมด 5 เนินด้วยกัน เพื่อนๆ คนไหนที่อยากลองมาเดินป่าเส้นนี้เนี่ย อย่าลืมฟิตร่างกายกันมาก่อนด้วยนะครับ
ไปเลยค
ตอนนี้เราแวะระหว่างทาง พี่เต้ยกำลัง ตัดไม้ทำลายป่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เลื่อยไปทำอะไรพี่
ทำอุปกรณ์ปิ้งย่างครับผม
ว้านี่
เรารอดูเมนูค่ำนี้นะคะ
เรามี
ความพยายาม
ชำนาญการจากพี่เต้ยนะฮะ โคตรเท่เจอกันมื้อค่ำเดินต่อ ตอนนี้เราก็เดินกันมาได้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะครับมาเดี๋ยวจะ test กันสั่นของเจ้า Canon EOS R8 สักหน่อยแล้วกันนะครับก็ Canon EOS R8 เนี่ยไม่มีกันสั่นในตัว body นะทุกคนก็เป็น full frame ที่ไม่มีกันสั่นนะครับถ้าเราติดกับเลนส์ kit เขาเนี่ยเขาจะมีตัวเลนส์เนี่ยจะมีกันสั่นในตัวนะแต่ว่า กล้องตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกันสั่นดิจิตอล IS นะครับก็คือเป็นกันสั่นในตัวกล้องนั่นแหละซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเปิดระดับ1อยู่นะ ก็เนี่ยเดินแบบชิวๆเลยถือมือเปล่ากับกล้องนะครับ มีแค่กล้องกับไมค์แค่นี้แหละแล้วก็เดินไปเรื่อยๆอันนี้เปิดระดับ1อยู่เดี๋ยวเราเปิดระดับ2ให้ดูนะซึ่งระดับ1เนี่ยมันจะขอบมานิดนึงระดับ2เนี่ยมันก็น่าจะขอบเข้าไปอีกเดี๋ยวเรามาเปิดระดับ2ให้ดูกัน นี่ก็เป็นดิจิตอล IS ระดับ2นะทุกคนเห็นไหมมันขอบมาเหลือแต่หัวเลยนะ อันนี้นี่เราว่ามันอึดอัดไปแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูฟุตกันว่า มันจะสั่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่ามันขอบเยอะเลยอะซึ่งทั้งทริปเนี่ยเราก็จะใช้เป็นการสั่นระดับ1เป็นหลักนะเพื่อที่จะให้ถ่ายง่ายขึ้นแล้วก็ กล้องมันนิ่งนะครับให้ภาพมันนิ่ง ซึ่งเราว่ามันขอบไปนิดเดียวไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับแล้วก็จากที่ลอง test มาเนี่ย มันช่วยได้เยอะมากเลยคือกล้องนิ่งขึ้นเยอะมากต่อให้ตัวกล้องเองไม่มีการสั่นก็ตามนะมาเดี๋ยวเรามาลอง ปิดการสั่นทั้งหมดแล้วก็เดิน walk ดูนะครับอันนี้คือปิดการสั่นทั้งหมดนะทุกคนเปิดแค่ของตัวเลนส์นะครับ ก็ภาพก็ได้ประมาณนี้เลยนะเห็นไหมว่ามัน กว้างขึ้นเยอะมากแต่ว่าภาพเนี่ยน่าจะมีการสั่นไหวอยู่พอสมควรนะครับถ้าเทียบกับระดับ1แล้วก็ระดับ2นะ ก็ ตัวกันสั่นดิจิตอล IS ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าจากที่ลอง test ประทับใจเลยนะ ระดับ1มันโอเคเลยแหละกล้องนิ่งขึ้นเยอะมากนะฮะ ไปเดินต่อกัน นี่เรามาถึง เนินที่1แล้วทุกคนความสูง650เมตร เนินส่งญาติ เดินไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้เดินป่านานมากทริปล่าสุดก็คือ ที่ไปเนปาลมาทุกคนก็ตั้งแต่ตุลา หลายเดือนมาก ที่มา walk นี้ไม่ใช่อะไรหรอก พักเหนื่อย ดูทางที่จะต้องเดินต่อไป ขึ้นยาวๆเลย เหมือนเป็น ข้ออ้างในการหยุดพักคุยกับคนดูสักหน่อย หายใจก่อนเหนื่อย บันไดอีกแล้ว ให้ดูกำลังใจในการเดินนะฮะทุกคน ลานกางเต็นท์ 5.5 กิโลนะฮะ ตรงนี้เป็นเนินที่2ที่มีป้ายนะครับ ชื่อเนินปราบเซียน ไป ตะลุยเนินปราบเซียนกัน มาไหนๆก็ วอล์กแล้ว ขายของสักหน่อยแล้วกัน สิ่งที่เห็นชัดระหว่างทางที่ถ่ายมาเรื่อยๆ ของกล้อง Canon EOS R8 ก็คือ ระบบโฟกัสตัวใหม่ทุกคน Dual Pixel CMOS AF2 นี่จำได้ละเป๊ะมาก คือมันล็อกตาตลอดเวลาเลยเว้ย คือถ้ามันเจอตาปุ๊บเป็นหัวคนเนี่ย ตอนนี้ก็จะล็อกตาตลอดเวลาเลย คือแบบไม่หลุดเลย เหมือนถ้าเราหันหน้าอะไรเงี้ย มันก็จะ เปลี่ยนมา ถ้ามันไม่เห็นตา มันจะเปลี่ยนมาเป็น ล็อกหัวแทน ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไป test กันแบบจริงจังอีกข้างบนตอนถึงลานกางเต็นท์นะ ตอนนี้ขอเดินก่อน11 โมงแล้วทุกคน เดินมา2 ชั่วโมงครึ่งนะ กินข้าวกันเถอะ มื้อเที่ยงของเราวันนี้เป็น
เพิ่งจะเดินเลย
กะเพราไข่ดาว เหลืออีก ประมาณ3 โลครึ่ง
ซ้ายหมอกมันออกมาข้างนอก
อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ธรรมชาติสุดๆ ธรรมชาติสุดๆไปเลย เราเจอป้ายชี้ไป ลานสนแบบนี้ทุกคน มาประมาณ30 ป้ายแล้ว <laughs> ไม่มีวี่แววว่าจะถึงเลย ตอนแรกคิดว่าชิวๆนะ เดินไปเดินมา เหนื่อยชิบเป่ง นี่ก็จะ4 ชั่วโมงแล้ว เขาบอกว่า เลยครึ่งทางมานิดหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันเหนื่อย เพราะว่ามันต้องเหนื่อยหรือว่ามันเหนื่อยเพราะว่าเรา อ่อนแอกันแน่ ไป นี่นั่งพักประมาณ5 นาทีแล้วน้องภูเป็นตะคริวแล้วทุกคน เดินมา4 ชั่วโมงแล้วอย่าเพิ่งยืดขาก่อนยืดขาก่อน
ยืดขา ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยตากล้องผู้บอบช้ำ เหนื่อยนะเนี่ยทำไปเล่น เหนื่อยจริงจังเลย เหมือนสิ่งที่เรารอคอยกำลังจะมาแล้วแหละ ได้ยินเสียงปะ ฝนตกแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลัง จะถึงเนินสุดท้ายนะครับ เนินมรณะนะอยู่ข้างหน้าเนี่ย อยู่ข้างหน้าเลยเขากำลังเตรียมตัวกันอยู่ เนินมรณะอยู่ข้างหน้านี้เดี๋ยวเราก็ ขึ้นไปเนินมรณะกันแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็บอกว่าก็น่าจะเดินไปลานสนนะเป็นลานกางเต็นท์แล้ว เดี๋ยวมาเปลี่ยนเสื้อฝนกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอเก็บกล้องก่อนนะฮะเอาเป็นว่าไปเจอกันตอนถึงข้างบนเลยแล้วกันนะทุกคนขอผ่าฝนไปก่อนนะ และแล้วนะฮะผ่านไป6 ชั่วโมงครึ่ง เรา ก็มาถึงลานสน ภูสอยดาวความสูง 1,633 เมตร เป็นผู้พิชิต โดยสมบูรณ์เหนื่อยมาก <laughs> เดี๋ยวเราต้องเดินต่ออีกนิดนึงนะทุกคนเพื่อไปลานกลางเต็นท์นะครับอยู่ตรงนู้น มาถึงปุ๊บแดดออกเลยตอนเดินมาเนี่ยฝนตกหนักหมอกเต็มเลย <sighs> มาถึงจนได้นะ ดีไปเดี๋ยวเดินต่อกันอีกหน่อยนึงไปที่กางเต็นท์กันครับ ตอนแรกว่าจะเดินไปป่าสนแล้วแต่ว่าเดินไปลานกางเต็นท์แล้วแต่ว่าวิวมันสวยก็เลย แวะวอล์กอีกสักหน่อยหนึ่งนะดูบรรยากาศข้างหลังดิ ดีมาก ถึงขาจะเหนื่อยแต่เราก็ ยังเสพธรรมชาติไหวอยู่ ดูวิวดิ สวยมากเลยทุกคน เมื่อกี้เราก็ไปกางเต็นท์แล้วก็จัดแคมป์กันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปอาบน้ำมาแล้ว ก็ที่นี่มีห้องน้ำด้วย แล้วก็สามารถเช่าถังเนี่ยไปตักอาบน้ำได้นะครับ มีห้องน้ำแยกหญิงชาย ห้องน้ำเยอะมากนะ และตรงข้ามของความสวยงามข้างหลังเนี่ย ก็จะเป็น แบบลานกางเต็นท์นะ นี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นลานกางเต็นท์หมดเลย เราก็นอนตรงนี้แหละใกล้ๆนะฮะ แต่ฝั่งเนี้ยฝั่งตรงข้ามที่ลานกางเต็นท์นะสวยมากเลยวิวดูดิ ตอนนี้ก็ประมาณจะ6 โมงแล้ว เดี๋ยวเราก็ไป ชมพระอาทิตย์ตกกันฝั่งนี้นะฮะ บรรยากาศดีมาก ชอบนะ คุ้มกับการเหนื่อย ระหว่างทางฝนตกก็สวย ดูดิข้างหลังคือสวยมาก เดี๋ยวให้ดูวิวดู
ก็ในทริปนี้เนี่ยเราใช้กล้อง Canon EOS R8 เป็นหลักทั้งทริปเลยนะคลิปที่ทุกคนดูมาเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะจิ้มให้มันโฟกัสฉากหลังให้ดูตรงหน้าจอนะ ดูดิเห็นไหมเป็นกล้องที่โฟกัสทำงานดีมากจนตกใจนะฮะอันนี้ใช้เองตกใจเองนะฮะคือเราชอบมากๆจิ้มคนปุ๊บก็กลับมาที่คนเลย เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเพราะว่ามันเบาแล้วก็ได้วิดีโอแบบ 4K 60 เฟรมด้วยแล้วก็ได้สี Log ด้วยนะซึ่ง น่าจะทำ วิดีโอทริปนี้เนี่ยสนุกมากนะครับไม่ว่าจะทำสีหรือตัดต่อนะก็เดี๋ยว เสร็จแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ตัด <laughs> ไปเดี๋ยวไปรอดูพระอาทิตย์ตกกันนะฮะ ยิ่งใหญ่มาก ถึงเวลา มื้อค่ำแล้ว มื้อค่ำอลังการมากเรามากับพี่ๆเขาจัดเต็มมาก กินดีอยู่ดีมาก ไปเดี๋ยวกินข้าวกัน
ข้าวพอไหมคะ พอไหม
Good morning ครับทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับนี่เป็น เช้าวันที่2บนลานสนภูสอยดาวนะครับดูบรรยากาศดิตอนนี้ประมาณ 7:30 นนะฮะ เราก็ตื่นมาถ่ายรูปเล่นกันแหละเมื่อคืนอากาศเย็นมากแต่ว่ามีฝนตกนะเต็นท์เปียกไปหน่อยนึงด้วยก็หลับสบายฮะโอ้ยก็ <laughs> หลับสบายเลยนะเดี๋ยวเราก็น่าจะไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็กินกาแฟกันเก็บของกลับนะครับที่นี่เขาลงกันประมาณ 9 โมงเขาก็ลงกันแล้วนะเร็วมากเลยดูหมอกดิหมอกหนามากเว้ยคือจริงๆอ่ะเราตั้งใจจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าเห็นว่าฝนมันตกตอนกลางคืนแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าหมอกแน่นอนนะฮะ แต่ว่ามาภูสอยดาวก็ต้องมาเจอหมอกแบบนี้แหละทุกคน สิ่งที่ต้องการเลยแหละ ดูดิ บรรยากาศมันคือแบบ ไปเราไปหามื้อเช้ากินกันที่แคมป์ดีกว่าฮะ ได้กาแฟแล้ว ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันนี่ เขากำลังตั้งวงกินข้าวกันแหละเมื่อเช้าเป็นข้าวผัด ที่เขาดูแลดีมาก เดี๋ยวใครจะไปเที่ยวเนี่ยไว้ทิ้ง contact ให้ข้างล่างนะครับ ดูดิเขาเก็บเต็นท์กันเร็วมากเลยทุกคนแบบ หลายๆคนอ่ะ เก็บไปเสร็จแล้ว ไวมากไปเดี๋ยวกินข้าวกัน แล้วก็เราก็ไปเก็บเต็นท์เหมือนกันนะฮะ
และแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้แล้วนะครับเราว่าภูสอยดาวเป็นเส้นทางเดินป่าที่สวยมากๆที่หนึ่งสำหรับเราเลยนะ ใครที่ชอบเดินป่าหรือว่าชอบเสพธรรมชาติ เราว่าควรมาที่นี่สักครั้งหนึ่งนะ แต่มีคำเตือนอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คืออย่าลืมออกกำลังกายแล้วก็ฟิตร่างกายกันมาก่อนด้วย ไม่งั้นนี่จะเหนื่อยจนเกินไปแล้วก็ไม่สนุกกับการเดินทางเอานะ มาพูดถึงกล้องหลักที่เราใช้ในการเดินทางครั้งนี้อย่างเจ้า Canon EOS R8 กันบ้างครับ มันมีทั้งสิ่งที่เราชอบและก็สิ่งที่เราไม่ชอบสำหรับการใช้งาน 2 วันเต็มๆ จากความคิดเห็นของเราเอง มาพูดถึงในส่วนที่เราชอบกันก่อน นั่นก็คือ Canon EOS R8 เป็นกล้องที่ตัวเล็กและก็มีน้ำหนักเบามากทำให้ไม่มีปัญหาสำหรับการพกมาเดินป่าหนักๆแบบนี้เลยครับ อย่างที่ 2 ตัวกล้องถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดถึง 4K 60 frame rate ก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับงานวิดีโอแบบเราแล้ว อย่างที่ 3 ก็คือตัวกล้องมาพร้อมเซ็นเซอร์ Full Frame ความละเอียด 24.2 ล้านเมกะพิกเซลทำให้นอกจากถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงได้แล้ว เรื่องรูปภาพก็ถือว่าทำได้ดีมากอีกด้วย อย่างที่ 4 ระบบโฟกัสใหม่อย่าง Dual Pixel CMOS AF2 ทำงานได้แม่นยำและก็ดีมากๆ อันนี้ต้องยอมเขาเลยครับ อยากให้ลองกันจริงๆ อย่างที่ 5สำหรับใครที่ชอบทำสีวิดีโอ ตัวไฟล์ C-Log 3 เก็บรายละเอียด detail มาได้ดีมากเลยนะทำให้ทำสีต่อง่ายมากๆอีกด้วยครับมาดูในส่วนที่เราไม่ชอบแล้วก็อยากให้เขาปรับปรุงกันบ้างนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกัน 2 ข้อหลักๆ นั่นก็คือ 1 เรื่องแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ถือว่าหมดไว ถ้าหากใช้ในการทำงานจริงเนี่ยควรจะมีแบตสำรองอย่างน้อย 2-3 ก้อน ถึงจะพอใน 1 วัน แต่ข้อดีก็คือเราสามารถชาร์จด้วย power bank ได้นั่นเอง ข้อ 2 ตัวกล้องเนี่ยไม่มีระบบกันสั่นในตัว ถึงแม้ว่าระบบ Digital IS จะทำงานได้ดี แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราใช้กับเลนส์ที่ไม่มีระบบกันสั่นเนี่ยอาจทำให้ภาพเนี่ยมีการสั่นไหวมากขึ้นก็ได้ จริงๆเนี่ยตัวกล้องยังทำอะไรได้อีกเยอะเลย แต่ว่าเรามีเวลาใช้แค่ 2 วันเลยสรุปให้เพื่อนๆฟังได้ประมาณนี้นะครับแล้วว่ากล้องแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียต่างกัน แล้วก็มันเป็นหน้าที่ของเรานี่แหละที่ต้องลองให้รู้ว่ากล้องตัวนั้นเหมาะกับเราหรือเปล่า Canon EOS R8 เป็นกล้องอีกหนึ่งตัวที่อยากให้ลองสัมผัส แล้วก็ลองใช้งานจริงด้วยตัวเองกันดูครับ ว่ามันเหมาะกับคุณหรือไม่ EOS R8 เพื่อนสนิทของเรา creator youRcreator.